สวัสดีครับ ยังคงอยู่กับมิสเตอร์มาสินะครับผมและในวันนี้นะฮะเราจะมาถามชาวสยามว่าระหว่างน้องหมากับน้องแมว พวกเขาจะเลือกอะไรและเพราะอะไรไปดูกันครับ
ดีค่ะชื่อมุกค่ะเอ่อชอบแมวมากกว่ากันค่ะเพราะว่าแมวมันหลับตลอดเวลาแล้วมันก็นุ่มนิ่มค่ะ
อ่าชอบแมวเหมือนกันค่ะเพราะแบบเออหนูมีแมวแล้วก็น่ารักมันชอบกัดอะค่ะ
ค่ะสชื่อมีนค่ะ อ่าหนูเลือกหมาค่ะเพราะเออเพราะว่ามันมันแบบ คือถ้าแมวอ่ะมันนิสัยแบบเอาแต่ใจอ่ะเออส่วนหนูแบบชอบหมามันมันน่ารักอ่ะเออคือเวลาแบบนั่นมันก็แบบเข้ามาเล่นกับเราเองโดยที่แบบเราแบบไม่ต้องไปหามันแต่ถ้าเป็นแมวมันจะแบบ ไม่ไม่ชอบเป็นทาสแมวมันเอาแต่ใจใช่ค่ะ
ชื่อน้ำหวานค่ะ เรื่องหมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชอบดูใน TikTok ค่ะแบบเออน้องน่ารักค่ะใช่ใช่ ใช่แล้วก็แบบเอออยู่กับเจ้าของก็น่ารักดีค่ะ
เลือกแมว
อะไรครับ
เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็เลี้ยงไปด้วยค่ะ
เลือกหมาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนหมาเขาจะให้ความรักกับเราตั้งแต่แบบเราเข้าบ้านเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแมวเหมือนเราต้องเข้าไปหาเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ชอบหมามากกว่าค่ะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยคือเล่นแรงได้แล้วเราสามารถกอดได้แบบว่าน้องไม่ได้หงุดหงิดใส่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวส่วนหนึ่งของชาวสยามเท่านั้นนะครับผม แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกน้องหมา หรือว่าน้องแมว คุณก็ควรที่จะให้ความรักแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดถูกไหมครับ และจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณมีหลักประกันคุณภาพอย่างประกันสัตว์เลี้ยง ที่ดูแลตั้งแต่เจ็บป่วย อุบัติเหตุ รวมไปถึงมีค่าติดตามยามน้องหมาน้องแมวของคุณหายไปด้วยนะครับผมยิงยาวไปจนถึงค่าทำศพเลยทีเดียวครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับผมที่ masii .com ครับ
อยากรู้ประกันค่ายไหนดีที่สุด มาสิ เปรียบเทียบประกันง่ายๆ แค่คลิก